โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมแล้วนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันนี้อยู่กับเกม ROV LITE นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็มีตังค์ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะหมื่นเก้านะครับผมนะเรามาดูดีกว่าว่าผมสามารถที่จะซื้อตัวไหนได้บ้างนะแต่ที่ผมเล็งไว้นะครับผมนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับมูลาดเห็นไหม คือผมอยากจะรู้ว่ามูลาดในเอ่อ ROV LITE เนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าแบบมันเล็กใช่ไหมคือมูลาดนี่คือมันต้องแบบเน้นเก็บ stack แล้วก็ไป ulti ปาดอะไรประมาณนี้ใช่ปะนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะว่ามูลาดใน ROV LITE แบบแบบเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวตัวต่อไปก็น่าจะเป็นนาคอนนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอให้ผมเก็บตังค์ก่อนนะหมื่นแปดเท่ากันเลยโอเคฮะผมลองเล่นมูลาดก่อนก็แล้วกัน โอเคซื้อ ด้วยเหรียญโอ้ สุดยอดฮะเอา skin ด้วยไหมคือผมมีเจ็ดร้อยเพชรอะเอา skin ด้วยดีกว่าฮะ skin มูราดเท่าไหร่วะผมไม่แน่ใจนะ skin มูราดเท่าไหร่ เอ่อนี่ห้าร้อยเก้าเก้าโอ้เราลงทุนได้เลยเนี่ย คือแบบว่าเพิ่ม damage บวกสิบนะครับผมเนี่ยไม่กูโกงทุกวิถีทางฮะเนี่ยผมเนี่ย normal attack สิบนะครับ damage จัดไป ไม่รู้มันโกงหรือเปล่านะอุ้ยไม่แชร์ โอเคฮะ rank เลยก็แล้วเอ้ยเดี๋ยวผมกดดู rank แป๊บนึงว่า rank สูงสุดเท่าไหร่ละโอ้ commander หนึ่งเลยเหรอ อีกนิดเดียวก็จะ con แล้วนี่โอ้โหผมผมไม่รู้ว่า rank สูงมันจะตึงขนาดไหนผมก็อยากจะลองเล่นนะแต่ก็ ด้วยสภาพแบบ คือผมเล่นไม่ถนัดด้วยหรือมันเป็นในคอมนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงผมก็เลยแบบขี้เกียจนะครับผมนะฮะโอ้ยเพื่อนเพื่อนในเฟซผมเริ่มมาเริ่มเล่นกันแล้วนะครับผมนะตอนแรกคือแบบแทบไม่มีแล้วตอนผมอัดคลิปแรกๆอ่ะ โอเคมาละ ลองดูว่ามูลาดจะโอเคเปล่าฮะ เลือกก่อนเลยเดี๋ยวโดน มูลาดก็ต้องเป็นป่าสินะ <laughs> นี่เงี้ยบวก damage บวกสิบ โอเคอะมาแล้วนะครับผมนะฮะ เฮ้ย <laughs> ตื่นเต้นว่ะ โอ้โหต้องเอารองเท้าตีเร็วดิเพราะว่าผมลืมไปว่าเกมนี้นะมีรองเท้าสองขั้นนะครับผมผมเคยรีวิวไปละ ไม่เงี้ยตีขั้นสองตีเร็ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเฮ้ย อะไรกันเนี่ยพวกมึงไอสัตว์ป่ากู โอเคฮะฟาร์มมันมีแค่สอง buff เองอะ เฮ้ย
First blood.
เฮ้ยเจน มาดิ กูทำวงทำวงบอกเลยวู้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  เฮ้ยอติคูดาวโคตรไวเลยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Enemy double kill.
ไอ้แพนด้านี่อะไรเนี่ย เชี่ยเลือดไม่มี อะไรอะไรอะไรพี่ระดับแรงคอน <laughs> ตายนะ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 อ่าเรียบร้อยกูเล่นกับบอทปะนี่ ทำไมมันยังยืนอยู่อ่ะผมไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะเป็นบอทอยู่ก็ได้เพราะว่าแรงผมยังโง่ๆอยู่เลย ฟาร์มต่อครับผมนะเราเป็นฟาร์มฮะ มันก็โอเคนะไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะแค่แค่แค่แบบเล็กอะคือแบบว่าเราอุ้ย
An enemy has been defeated.
เอา สองสาม อีกทีเดียว time to kill เฮ้ยโอ้โหที่มันตีสวนให้เตะ ได้เล่นกับโคนแหละนะครับผมนะแต่ว่า ด้วยคุณภาพแรงแล้วก็อาจจะเจอโคนประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> เอาเฮียฮุงไปโดน โอ้สวยเฮียไม่ได้ฆ่า ไอ้เฮียเอ้ยอีกทีเดียว โอ้ยโอ้โห ผมโดนกิลเดอร์สตัน โอ้เย่แล้วทุกคน ไอ้ที่ทำไปเล่นไปมันก็เอาเรื่องอยู่นี่ เข้าแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ รองเท้าผมขั้นเลยนะขั้นสองแล้วว่าไม่เห็นจะตีเร็วเลยวะหรือคิดเอง เนี่ยเดี๋ยวตีช้ามากเลย
Your tower has been destroyed.
What's my play ดูกูเล่นซะ เข้าไปแจก ของครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย skill หนึ่งหมดอย่างไวทุกคน เฮ้ยเก่าจังอะ อะไร
You have defeated an enemy.
โอ้โห เจนเจนนะผมขอฟาร์มก่อน คือแบบว่าแทบไม่มีคลิปให้เล่นเลยคือแบบว่าเราต้องเก็บ อันนี้ครับผมนะอุ้ยอุ้ยโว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 ้ย เชี่ย โหดกันจังอะ
You have defeated an enemy.
เอ้าเชี่ยไม่โดนอีก โอ้โดนไฮยาเตะข้างหลังโอ้โหกะว่าจะเอาไฮยาเตะข้างหลังด้วย โอ้แย่แล้วทุกคน
Tower has been destroyed.
ทำไปเล่นไป
Enemy ultimate.
ของกู้
Ultimate.
ผมว่าต้องออกดาบแดงเลยวะ <coughs> นี่ไงต้องเข้าแบบไปตอดเลือด
Onslaught.
โอเค มันเป็นตัวโหดอยู่นะมูลาดอะ <coughs> ด้วยความที่แมปมันเล็กด้วยแหละนะครับผมเนี่ยคือเราสามารถที่จะพุ่งออกแล้วก็หนีแบบปาดแล้วก็หนีปาดแล้วก็หนีได้เลยเพราะว่าแมปมันเล็กไง คือแบบว่าเข้าเดินแป๊บเดียวมันก็เข้าจุดปลอดภัยแล้วละ โอ้ยทีเดียวเอง โอ้ยเฮียวิ่งอย่างไวเลย อืมมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะ skill สองอะถ้าเป็นของ <coughs> ในคอมหรือว่าเอ๊ะไม่ใช่ของในคอมในของจริงคือบอกว่า skill สองมันแรงมากเลยนะ แบบพุ่งเข้าไปปาดปุ๊บมันคือแบบครึ่งหลอดขึ้นอะ ไอ้เหี้ยแล้วทีมไม่ได้ดูเลนกันเหรอเนี่ย
Enemy bloodbath.
เนี่ยดูดิ
The Dark Slayer has
ไอ้เหี้ยไม่เห็นแรงเลย skill สอง
Dominating.
เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยมันก็พุ่งใส่กูนี้อุ้ยอุ้ยครึ่งหลอด ไอ้ skill สองไม่แรงจริงนะเนี่ยทุกคน
Dominating.
<laughs> ออกอะไรดีวะ นี่กันละกันนะมูรามาสะ
Kratos has been defeated.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายนะ เออ
Down.
Double kill.
เริ่มแรงฮะเริ่มแรง
Down. Your team has destroyed a tower. An enemy has
เออเหี้ยควายมันพุ่งพุ่งชนตายเลย นี่ลิงลิงแถวนี้ เออแทบไม่ได้อันตีเลยคือแบบว่าพุ่งเข้าไปปาดเฉยๆก็ตายแล้ว เริ่มแรงนะฮะนั่นป้อมดิเพื่อนโอ้โห
Has destroyed a tower.
เห็นปะ ไอ้เหี้ยกูปัดป้อมสองทีตาย ไม่ใช่ตายดิป้อมระเบิด แล้วกูตีอะไรเนี่ยไม่เห็น stack ขึ้นเลยวะ ขอเก็บ stack ว่างเพื่อน เฮ้ยเก็บจากแดงมันก็ได้ ไอ้เหี้ยไม่เข้าอุ้ยโอ้เย่โดนล็อกโอ้โห
Down.
เห็นว่าเมื่อกี้ปาดไม่เข้าสักตัวเลยอ่ะ โอ้โหมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะเนี่ย มันเก็บ stack ได้เท่าไหร่เนี่ยสิบ stack นะครับผมนะฮะ
Been defeated.
เออเราออกอะไรดีทุกคนอันนี้มันผมว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยวะ ออกนี่ก็แล้วกันนะเจาะเกาะอีกสิบห้าป่ะ เจาะเกาะเป็นอันนี้ครับผมนะ เฮ้ยนี่มันขี้ เอ้ามันออกของให้เอง what อันเนี้ยมันออกไม่เป็นไรเกาะเกิดมันออกของให้ผมเองอะ <laughs> อาจจะผมมันอาจจะแบบว่าผมแบบไม่ได้ขยับเขยื้อนเกินกี่วินะครับมันก็ เอ เอฟ เค ให้นะ โอ้โดนล็อก
Tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ย flicker หนีอีกโอ้โหกิลเดอร์โอ้เย่แล้ว ไอ้เหี้ยแพ้กูจะแพ้ เป็นไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยเกมตึงมาก
You have defeated an enemy.
โอ้โหใช่ไหมอันตีให้กูวะ
Kratos has been defeated.
เอ่อ ออกเคียวด้วยว่ะ น่าช่วยไม่มากก็น้อย คือแบบตีช้ามากอะ คือผมขายรองเท้าไปอะ เฮ้ยมันมันเราก็ได้มันสามทางไอ้เหี้ยนี่ขนาดแรง เฮ้ยมันคล้องมันคล้อง
The Dark Slayer.
โอ้โหแย่แล้วมันได้ละ เมื่อกี้ผมปาดไปไม่เข้าใครเลย อ๋อเพื่อนอ๋อ ไอ้เหี้ยไม่เข้าจริงก็เนี่ย เฮ้ยแทงเข้าแล้วแทงเข้าแล้ว
You have defeated an
คือผมว่าเข้าไปตีปกติแรงมากแต่ว่าอันติอะไรเงี้ยโคตรเบาเลยทุกคน What's my pay ดูการเล่นของกู
enemy on.
อุ้ยแย่ละไฮยาเตะอยู่นี่ ไม่เข้าอ่ะขนาดอันติยัดไฮยาเตะยังไม่เข้าอ่ะคิดดูก็แล้วกันนะ เฮีย เฮียต้องออกของยังไงดีวะทุกคนผมลองออกอันนี้ดูดิสเปรย์เราออกกินนูตนะครับผมนะเผื่อแบบว่าเจาะเกาะได้แรงขึ้นอะไรเงี้ย อุ้ยอู้แรงแรงแรงเกือบตายได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลืมดูเลยว่าไฮเตะอยู่ตรงนี้ โอ้แย่แล้วทุกคนแพ้แน่แพ้แน่ กันได้ปะ ไอ้เหี้ยสิบสองก็ดีโคตรตึงอะทุกคน <laughs> เกมอะไรวะนี่ ขนาดแบบเล็กกันเนี่ย เฮ้ยอย่าลึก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  เอ้ยเมดโดนล้วงสวยกันไว้เออ
Been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่คลิปบอลดันนะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย เฮ้ยปิงเหรอ เฮ้ยนี่แม่งวาร์ปเฉยเลย แค่สิบสองนาทีแม่งก็แบบว่าเลทมากๆแล้วอะโหตายเกิดนานมากแล้วเนี่ย ไอเชียนี่จะเนียนบ้านไอเชียนี่จะเนียนบ้านเออ
Down.
เออเราขึ้นบ้านได้เนี่ยมันตายสี่เอาเรียบร้อยจบแล้วผมบอกไว้ให้ มามามาไม่ต้องเอาคงเอาคองอะไรทั้งนั้นน่ะ อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยที่แม่งหนีไวด้วย ตีบ้าน กูตีบ้านกูตีบ้านไอ้เหี้ยมูลาดไม่ใช่มูลาดแพนด้ามาโดนใส่กู จบไม่ได้เหรอ โอ้ยเหี้ยแม่งเกิดนาทีกว่าเลยทุกคน เอ้ยคลิปเข้าบ้าน
Aced.
ตีตีบ้าน ไอ้เหี้ยแล้วไม่ออกกันนะทีมโอ้ยนี่เอาของอยู่นะทุกคน โอ้โห โอ้รอบนี้คิกซี่แรงมากอะคิกซี่คือโอ้นี่ไงสิบเอ็ดตัวฮะ คือว่าถ้าไม่มีคิกซี่ damage ทีมเราหายเลยอะ เอ้ยสวยสวยคลิปเราดันสามทาง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คิกซี่ไม่ ulti รัวๆเลยทุกคน เรียบร้อย ตีบ้าน สวยเพื่อน ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าเกมเกมอย่างนี้มันจะตึงได้ขนาดนี้นะครับผมนะคือผมไม่อยากจะคิดสภาพแบบ rank สูงๆเลยคือแบบพลาดพลาดตายปุ๊บนี่คือแบบโอกาสที่จะมาแก้มือนี่คือแบบว่ายากมากนะเพราะว่ามันเกิดค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะ โอ้เอเนี่ยป่ะคลิกซี เอ วี พี damage มันน่าจะสูงฮะแล้วมึงจะให้กูแชร์ทำไมเนี่ยเออ โว้วโว้วโว้ว เฮ้ยได้กล่องอันนี้เลยได้กล่อง golden เลยทุกคน ผมอยากรู้อ่ะ อ๋อมันตายน้อยแล้ว assist เยอะครับผมนะ damage ผมก็เยอะกว่านี่หว่า กดไลค์ให้เลย <laughs> โอเคนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม bye โอ้โหคลิปนานมากสิบเจ็ดนาทีนะฮะ